นมแฝดคืออะไร นมแฝดหรือที่เรียกว่า symmastia คือภาวะที่หน้าอกสองข้างชิดติดกันมากผิดปกติ จนร่องอกหายหรือดูเหมือนเป็นก้อนเดียวกัน มักเกิดหลังการเสริมหน้าอก และทำให้รูปลักษณ์ดูไม่เป็นธรรมชาติ สาเหตุของนมแฝดหลังเสริมหน้าอก 1. ช่องใส่ซิลิโคนถูกเจาะใกล้กันเกินไปทำให้ไม่มีร่องอกที่ชัดเจน 2. ซิลิโคนขยับหรือเลื่อนเข้าหากันหลังผ่าตัด โดยเฉพาะในช่วงฟื้นตัว 3. พังผืดดึงรั้งทำให้ซิลิโคนทั้งสองข้างเข้ามาใกล้กันมากขึ้น 4. การใส่บราไม่ถูกวิธี หรือไม่ใส่ support bra ในระยะที่แพทย์กำหนด ผลกระทบ ร่องอกไม่ชัด ดูไม่สวยงาม อาจรู้สึกตึงหรือเจ็บบริเวณกลางหน้าอก เสี่ยงที่พังผืดจะพัฒนาและทำให้ทรงแย่ลง การดูแลและแก้ไข ในกรณีที่เป็นไม่มากสามารถช่วยได้ด้วยการนวดปรับทรงอย่างถูกวิธี เพื่อคลายพังผืดและจัดตำแหน่งซิลิโคน แต่ถ้าเป็นมากอาจต้องปรึกษาแพทย์เพื่อผ่าตัดแก้ไขนะคะ สถาบัน siri care center เรามีบริการนวดหน้าอกหลังศัลยกรรม ด้วยเทคนิคเฉพาะ ช่วยคลายพังผืดที่ดึงซิลิโคนเข้าหากัน รักษาร่องอกให้สวยเป็นธรรมชาติ ลดความตึงและทำให้หน้าอกนุ่ม การดูแลตั้งแต่เนิ่นๆ ช่วยให้หน้าอกสวยและมั่นใจได้ยาวนานค่ะ ปรึกษาและนัดหมายได้ที่ siri care center ซอยศรีนครินทร์40 ตรงข้ามซีคอนสแควร์ เปิดทำการทุกวันเวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา แนะนำจองคิวก่อนนะคะ เนื่องจากคิวทางสถาบันค่อนข้างแน่นมากค่ะ